สวัสดีครับ ผมธนโชติเจ้าของโครงการบ้านสวนชมบึงลาดหลุมแก้วครับ วันนี้ เรามาดูบรรยากาศการถมดินกันนะครับ ที่ แปลงที่ดินเรากำลังถมอยู่ณตอนนี้ แล้ววันนี้ มีพี่สุ นะครับ ลูกค้า มาเซ็นสัญญาแปลง A3 ด้วย1แปลงนะครับขอเชิญ พี่สุ นิดหนึ่งครับผม สวัสดีครับ
ก็คือ วันนี้ก็คือดูเพื่อน ก็ดูเขาทำมา3โครงการแล้วที่ไทรน้อยตอนแรกกะจะไปซื้อแปลงเงินสดที่นั่นกะว่าจะไปซื้อที่นั่นแล้วเก็งกำไรสัก3-4 เดือนอะไรเงี้ยพอมันขึ้นมาสัก 2,500 ต่อตารางวาเรากะจะขายแล้วพอดีเห็นเพื่อนมาทำที่แปลงไทรน้อยเนี่ยแล้วมาทำที่แปลงลาดหลุมแก้วที่มาจองอันนี้ก็คือเพื่อนเนี่ย ทำจริงทำถนนจริงถมจริงทำท่อหอไฟจริงอะไรเงี้ยไม่เหมือนโครงการอื่นที่เห็นเพื่อนไปจองอ่ะแล้วพอผลสุดท้ายพอจองเต็มแล้วไม่ทำสักอย่างแต่อันเนี้ยค่ะข้างหลังบรรยากาศก็คือเพื่อนผมอยู่เนี่ยค่ะทำจริงๆแล้วก็ตอนนี้ก็คือมาทำสัญญา แล้วก็ แปลงเดี๋ยวให้ดูนะคะ ก็คือทำสัญญาเนี่ยก็คือของพี่สุเนี่ยก็คือจะเป็นแปลง A3 เนี่ยค่ะ อยู่ใกล้ๆถนน
ครับ
ค่ะและอันเนี้ยก็เพื่อนอีกคนอยู่นี่สปายก็คือพี่เม้งเรากะว่าเอ้ยเดี๋ยวเรามาคนละแปลงอะเรามาสร้างบ้านคนละหลังใกล้ๆกันแล้วก็เป็นแบบบ้านราคาเท่ากันจะได้ไม่เป็นคู่แข่งกับลูกค้าเผื่อเพื่อนๆที่อยู่ในกลุ่มอสังหารวยทั่วไทยสนใจเพิ่งเริ่มหลังแรกมาจองแปลงที่ดินนี้ได้เลยนะคะมันมีทั้งอันนี้แปลงเงินสดค่ะแปลงเงินสดอันนี้แปลงเงินผ่อนค่ะ ก็คือเงินผ่อนเนี่ยก็คือจะมีแบบว่าวาง100,000แล้วก็มาผ่อนเดือนละ 5,000 เสร็จแล้วก็ถ้าสมมติคุณไม่มีเงินก้อนคุณก็เอาเงินมาวาง 10,000 10,000แล้วก็มาผ่อนเดือนละ 10,000ค่ะสบายๆไม่มีดอกเบี้ยเลยนะคะก็คือ100 ตารางวาก็คือแปลงหนึ่งอ่ะก็คือตารางวาละ8,500ทั้งหมดก็
ครับผม
850,000ชวนเพื่อนๆถ้าใครอยากมาเป็น เพื่อนๆอยู่ใกล้ๆพี่สุนะคะก็มาด้วยกันพอเราสร้างบ้านเนี่ยเราก็ปรึกษากันคุยกันเอ้ยพี่ยังไงอะไรเงี้ยถ้าเรามาสร้างบ้านคนละหลังใกล้ๆกันเงี้ยมันก็จะลูกค้าก็จะเข้ามากว่าถ้าเราสร้างหลังเดียวโดดๆเนี่ยมันก็จะยากนิดตอนเราขายอะไรประมาณเนี้ย แล้วก็เรามาอยู่ใกล้ๆกันแล้วปรึกษากันแล้วไม่เป็นคู่แข่งกันเราจะสร้างบ้านสไตล์เหมือนกันอะไรประมาณนี้ค่ะ ค่ะขอบคุณนะคะค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ